สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวิดีโอนี้นะครับผมมีแอปพลิเคชันหาเงินฟรีมาใหม่นะครับสำหรับช่องของ Tech Anc นะครับก็คือเป็นแอปเกี่ยวกับการทำภารกิจนะครับก็เป็นแอปง่ายๆนะครับโดยที่เราไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถที่จะถอนได้จริงนะครับ เพียงแค่เราดาวน์โหลดแอปนะครับแล้วก็ทำคะแนนแล้วก็สะสมคะแนนนำไปแลกเป็นเงินนะครับ ซึ่งขั้นต่ำในการถอนเงินก็คืออยู่ที่ 50 บาทนะครับ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 150 บาทนะครับ ถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจในการหาเงินฟรีๆ เข้าบัญชีของ True Money Wallet เป็นรายได้เสริม ระหว่างเรียนระหว่างทำงานนะครับ ก็ให้เราคลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็ไปลุยกันเลยนะครับ ในส่วนแอปพลิเคชันในวันนี้นะครับ มีชื่อว่าแอป Easy Money นะครับ ก็เป็นแอปเกี่ยวกับการทำภารกิจนะครับ แล้วก็รับรางวัลนะครับ ก็แอปนี้ตอนนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 500,000 ดาวน์โหลดนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่ามันจะจ่ายเงินหรือเปล่า เพราะว่ามียอดดาวน์โหลดเยอะก็แน่นอนนะครับผมนะคือจ่ายเงินจริงนะครับ ก็คนที่จะเล่นแอปนี้ต้องมีอายุ 3 ปีขึ้นไปนะครับ ตอนนี้มีรีวิวอยู่ที่ 14,000 รีวิว ได้คะแนนรีวิวอยู่ที่ 4.3 ดาวนะครับ ก็ให้เรานะทำการกดติดตั้งแอปให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็คือเป็นในส่วนของรีวิวคนที่มาให้รีวิวนะครับสำหรับคนที่เคยเล่นแอปนี้เนาะจากคุณวีระพลนะก็ได้บอกว่าเล่นง่ายได้จริงแค่ทำภารกิจแบบง่ายๆ ก็ได้รับเงินแล้ว ผู้ใช้ใหม่ใส่รหัสนี้ แล้วก็ทำ2ภารกิจรับไปเลย 5,100 คะแนนนะครับ จากคุณอัสมิยะบอกว่าเป็นแอปที่ใช้งานได้ง่าย ไม่ต้องดูโฆษณา เก็บเหรียญได้ง่ายมากนะครับแอปนี้ไม่ต้องดูโฆษณานะครับทุกคนนะก็สามารถหาเงินได้เนาะส่วนคุณสาโรธบอกว่าส่งของรางวัลช้ามากกว่าจะเก็บได้แต่ละดาว ส่งของรางวัลนะครับตั้งแต่วันที่ 27 เดือน 5 2022 จนถึงวันนี้วันที่ 6 เดือน 6 นะก็ยังไม่ได้เลยนะเพราะแสดงว่าเขาถอนเงินผิดวิธีนะเพราะผมเคยถอนเงินผิดวิธี ตอนนี้ก็ยังไม่เคยได้รับมาอีกนะ ซึ่งผมก็เปลี่ยนวิธีการถอนเงินตอนนี้ก็เพียงแค่วันเดียวเงินก็เข้ามาแล้วทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการเปิดแอปพลิเคชันเลยนะครับ แอปนี้ไม่ต้องเชิญเพื่อน ไม่ต้องดูโฆษณาทำคนเดียวถอนเงินได้จริงนะครับ เดี๋ยวจะเปิดในส่วนของการถอนเงินนะ การถอนเงินแอปนี้สามารถถอนได้ 2 ช่องทาง แต่ว่าช่องทางของบัญชีธนาคารตอนนี้ยังปิดอยู่นะครับ สามารถถอนได้ในส่วนของช่องทางของ True Money Wallet นะครับ ให้เรากดที่ True Money Wallet นะครับ การถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่ 50 บาทนะครับ ใช้คะแนนอยู่ที่ 50,000 คะแนน แล้วก็การถอนเงินที่ 100 บาท ใช้คะแนนอยู่ที่ 98,000 คะแนน การถอนเงินที่ 150 บาท ใช้คะแนนอยู่ที่ 147,000 คะแนนนะครับ และนี่ก็คือประวัติการถอนเงินนะครับ ที่ผมได้ถอนเงินมานะครับ ผมนะก็อย่างที่ผมบอกนะ ผมเคยถอนเงินแล้วก็ไม่เข้า อันนี้ 150 บอกว่าผมถอนนั้นผิดวิธีนะครับ ตอนนั้นเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่เข้ามาอีกทุกคนนะ150 บาทเนาะส่วนการถอนเงินอันนี้คือ 50 บาท ผมถอนเงินถูกวิธี ก็เลยเงินเข้ามานะครับ อันนี้ก็คืออยู่ที่ 50 บาท และก่อนหน้านี้ก็ทำผิดวิธีก็ไม่ได้รับมา แต่ว่าเขาโอนเงินกลับมาเนาะถ้าขึ้นคำว่าล้มเหลวแสดงว่าเขาโอนเงินกลับมานะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่ายังไม่ถูกโอนเงินเข้ามาเนาะส่วนอันนี้ก็คือถอนล่าสุดวันที่ 29 เดือนตุลาคม ปี 2022 เวลา 16:49 นาทีนะครับ ก็เงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนวิธีการทำงานคือเป็นการทำภารกิจนะอย่างเช่น ภารกิจรางวัลประจำวันเป็นการเช็คอินนะครับ วันนี้ถ้าผมเช็คอินไปก็จะได้รับอยู่ที่ 800 คะแนนนะครับ กดเช็คอินเลยนะ ก็การเช็คอินนั้นนะครับ ก็คือเราไม่ต้องรับชมวิดีโอโฆษณา เพราะว่าแอปนี้นะครับไม่มีให้เรารับชมวิดีโอโฆษณานะครับ ถ้าเราเช็คอินติดต่อกันจนครบ 7 วันก็จะได้รับอีก 1,000 คะแนนนะครับ การเช็คอินอย่างเดียวก็ได้รับไปหลายพันคะแนนแล้วทุกคนนะ โดยที่เราไม่ได้เชิญเพื่อนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็เป็นแอปหนึ่งที่ง่ายมากๆเลยนะครับ ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของภารกิจของเรา ภารกิจมีอะไรก็คือภารกิจของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน อย่างเช่นเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ เขาได้บอกว่าให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้นะครับ ซึ่งนะครับใช้ได้เฉพาะนะในส่วนของคนที่เป็นผู้ใช้งานใหม่เท่านั้นเองนะ ใครที่เคยดาวน์โหลดมาแล้ว ไม่สามารถที่จะทำภารกิจนี้ได้เนาะ 2. ลงทะเบียนบัญชีแล้วก็เล่นเกม 3. อัปโหลดภาพหน้าจอ แสดงว่าตอนที่เราสมัครสมาชิกเราอัปโหลดนะไม่ใช่เดี๋ยวเราเล่นอยู่นะ เราต้องแคปหน้าจอแล้วก็ส่งภาพหน้าจอมายังแอปนี้นะครับ ระบบก็จะทำการตรวจสอบนะครับ แล้วก็จะโอนเหรียญให้แก่เรา 5,000 เหรียญ ถ้าสมมติว่าเราโหลดไป 10 แอป ก็จะได้อยู่ที่ 50,000 เหรียญ ก็สามารถถอนได้ 50 บาทแล้วทุกคนนะครับ อันนี้ก็คือว่าเป็นวิธีการหาเงินฟรีๆ ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องเชิญเพื่อน ไม่ต้องดูวิดีโอโฆษณาให้เสียเวลาไป เราก็สามารถทำเงินได้นะครับ หรือใครที่จะเล่นนะครับ ในส่วนของแอปที่ให้นะในส่วนของผลตอบแทนเยอะๆนะ เราก็ดูนะว่าแอปไหนบ้างให้ผลตอบแทนหรือให้คะแนนเยอะๆเราก็เลือกแอปนั้นได้เลยนะครับ ซึ่งมันมีหลายแอปให้เราเล่นนะครับตรงนี้เนาะอันนี้ก็ยังมีอีกทุกคนนะ ก็เป็นแอปหนึ่งที่เป็นแอปที่ดีมากเลยทุกคนนะ ใครสนใจก็ลองโหลดได้เลยนะครับผมนะ หรือใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนก็มาที่คำว่าเชิญนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนที่เราเชิญนั้นใส่รหัสเชิญของเรา ก็ให้เขามาใส่ที่ตรงนี้คือรหัสการเชิญนะครับ แล้วก็ วางไปแล้วก็ใส่คำว่า 217431 แล้วก็กดคำว่าส่ง เพียงแค่นี้คุณก็สามารถที่เชิญเพื่อนได้แล้วนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะผมก็มาแนะนำแอปพลิเคชันหาเงินฟรีมาใหม่ที่มีชื่อว่า Easy Money เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะก็รีบๆดาวน์โหลดได้เลยนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ